ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีกับเราในช่อง พังแม่มูลนำโชคอีกวันนะครับ ตอนนี้ก็สายๆแล้วครับผม วันนี้เอาแม่มูลมาอยู่บ้านแล้วครับ หลังจากที่ไปอยู่ป่าตั้งหลายวัน ไม่มีที่ผูกน้ำท่วมหลัก ก็เลยมาอยู่บ้านครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณ ที่เราเคยผูกประจำครับ มีอยู่กับดีวาด้วยครับวันนี้ กับเพื่อนๆอีกหลายเชือกอยู่ครับ วันนี้ก็จะเอาเข้าหลักเข้าร่มเหมือนเดิมลงน้ำอาบน้ำครับ น้ำอาบน้ำเหมือนเดิม อยู่นี่เอง เดี๋ยวพาไปลงน้ำแป๊บหนึ่ง ปูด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  มานี่มานี่มา โอ้ ไปเดิน ยาง มานี่น้ำอยู่นี่ เปลี่ยนบ่อให้น้อยนึง มามามา เฮ้ น้ำปีนี้ก็ ถือว่าแรงครับไม่มีเท่าไหร่เลยนู่น พี่มา เดี๋ยวอยู่ก้นบ่อนู่นแหละครับ ถ้าเป็นสระลูกนี้แต่สระลูกนึงก็ลังอ่า เหลือเยอะ ไปลงไป เออ ไปอาบน้ำตอนเช้า สายๆหน่อยหนึ่งสองโมงสามโมงแล้วนะครับเบียนเบียนมาพี่พี่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ไปลงไป เออ อืมฝุ่นไหล ลมแรง น้ำเลยอยู่ก้นบ่อเลย ไป ลงไปนอน ไป ลงไป ไป แดดร้อนๆอาบน้ำเย็นๆ อยู่นี่ไม่มีไม่มีโคลนให้เล่นเหมือนอยู่ที่ป่า เอานอน มาลง หมูลง <laughs> เฉียวลง มาลง นอนโอ้ยเออนอนลง <laughs> หาวนอนอีกต่างหาก เอาทำธุระเรียบร้อย <laughs> เอ๊ะลงน้ำก็ต้องทำธุระถ่ายอุจจาระเรียบร้อย เอา เอา เอาน้ำตื้นบ่ <laughs> จบลง เอา <laughs> นอนยังบ่ตัวลง แอบลง แอบลงมา แอบลง เอาลง เอา นอนลึกพูนไปทางพูน เอานอนลง มันบ่ถ่วมโต เอาเกียกลงไป ลงไปอีก เฮ้ย เอา มวนคักละมุน เพิ่มลง มันบ่ถ่วม แอบลง มาไหนมันเปียกหลังได้ไหม เออเอา ม่วนละมึน บันเทิงลื่นเรื่อง มาขึ้นมา ไป แค่นี้ก็ชุ่มฉ่ำแล้วไป ไปเข้าร่มเข้าหลัก ฮึ เออขึ้นคอยครับ ขึ้นที่เนินที่สูง เออ มาทางพี่ ไป เอาร่มเรา วิ่ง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  เฮ้ย มาทางพี่เบนมา เพ่เพ่เพ่ อ่านี่มามามา ทางทางกูพี่ทางกูพี่ มา เอา สี่คูณร้อยเลย ไป แดดก็จะร้อนๆครับช่วงนี้ทั้งลมทั้งร้อนโอ้ยตอนกลางวัน หาที่เย็นๆนอนพักผ่อน ไป ห่างไปห่างไป ห่วยห่วย สะพานได้นะ จะโดดสะพานสิ ไป เดินมาหาลมก็ประมาณร้อยสองร้อยเมตรครับ โอ้ เอาเท่าไหร่ ห่วยจองตะเวนเถอะ เต้ มาพี่มาทางพี่ บ้านเราอยู่ทางนี้ ไปไป เข้าบ้านเข้าหลักเรียบร้อยแล้วครับผม มีหญ้าให้กินด้วยวันนี้ <laughs> หญ้าก็บ่ค่อยงามหรอกครับ แต่แรงมากกว่า ขนาด ผักสวนครัวที่คุณยาย แม่ยายท่านปลูกไว้ก็ ไม่ได้ผลเลยครับปีนี้ ก็เหลืออ้อยอยู่สองสามกอ เย็นครับ พักผ่อนตอนกลางวันครับ ลมเย็นๆ รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเลยครับพื้น จะได้ไม่ร้อนด้วย ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากแม่ๆครับ ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจครับ ให้บ้านพังแม่มูลด้วยครับ เด้อครับผม ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ